ก็จะต้องเจอปัญหาอุปสรรคในสถานการณ์โควิด ซึ่งพวกเราไม่เคยเจอกันมาก่อน
มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยประมาณ แปด คนนะครับ
ถามว่ากลัวไหมทุกคนกลัวนะคะ กลัวในการติด
ในฐานะที่เราเป็นสื่อนะคะ เราเห็นความสำคัญที่จะมีส่วนร่วม ในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อให้พวกเราประชาชนคนไทยผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันค่ะ
โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับ เป็นโรงพยาบาลหลักของกรุงเทพมหานครที่จะต้องรองรับผู้ป่วยโควิด โดยเฉพาะในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา อาคารที่เราอยู่อาคาร เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี ซึ่งเป็นอาคารหลักที่ให้บริการ เราเปิดมาประมาณ ยี่สิบ ปี จากเดิมที่มีคนไข้ปีละประมาณ สามแสน วิสิต ตอนนี้คนไข้เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดแสน วิสิต เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ห้องตรวจต่างๆเนี่ย ก็จะคับแคบไป ปริมาณผู้มาใช้บริการค่อนข้างมาก เราจะพบว่ามีความแออัดเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าตัว ผู้ป่วยโควิดเพิ่มจำนวนขึ้นมากในกรุงเทพมหานคร เราต้องขยายหอผู้ป่วยในการรับผู้ป่วยโควิด ก็รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะฮะ เป็นผู้ป่วยหนัก ซึ่งในช่วงที่เป็นพีคจริงๆเนี่ยคนไข้มาเยอะกว่านั้น เราต้องปรับพื้นที่ด้านข้างอาคาร เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ กางเต็นท์หน้าห้องฉุกเฉิน ซึ่งผู้ป่วยไม่มีที่ไปนะครับ เราก็ต้องเปิดรับเต็มที่ ตรงนั้นก็จะรับได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน
ปัจจุบันนะครับที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับมีผู้ใช้บริการประมาณวันละ สามพันสี่ร้อย คนนะครับเนื่องจากความหนาแน่นทำให้ผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยรักษาระยะห่างได้ยากลำบากมากมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต้องซอยห้องตรวจที่เดิมออกแบบไว้รองรับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเนี่ยขึ้นมาเป็น สอง เท่า เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับการเพิ่มตัวของผู้ป่วยด้วย ในช่วงโควิดที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยประมาณ แปด คนนะครับ สังเกตว่าไม่ได้เป็นคลัสเตอร์เดียวกัน จะติดเชื้อแยกย้ายกันไป การคัดกรองของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ถึงแม้ว่าจะมีการคัดกรองไม่ให้ผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจเข้ามาปะปนกับผู้ป่วยทั่วๆไป ก็ยังมีผู้ป่วยที่หลงเข้ามา แล้วเรามาพบเจอที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกของเราอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ไม่บ่อย
ในยุคโควิด คนไข้ที่มีอาการโรคระบบทางเดินหายใจจะต้องถูกแยกออกไปตรวจนอกอาคาร ก็จะต้องจัดสถานที่ให้เหมาะสมให้ประชาชนเนี่ยไม่แออัดเกินไป เราจึงมีโครงการที่จะรีโนเวทอาคารเก่า อาคารเก่าก็คืออาคารสองที่สร้างมามากกว่า สี่สิบ ปี แต่ว่าตัวโครงสร้างของอาคารเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ เราก็จะรีโนเวทเพื่อจะปรับปรุงเป็นห้องตรวจ ห้องตรวจประกันสังคม ห้องตรวจผู้ป่วยสิทธิ์ต่างๆ ในห้องตรวจใหม่ก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
หน้าที่เนี่ยคือดูแลรับผิดชอบนะคะในการให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในของโรงพยาบาล ก็จะมีพยาบาลที่อยู่ในสังกัดเนี่ยประมาณ หกร้อย กว่าท่าน ปัญหาของเราเนี่ยโต๊ะนั่งนะคะก็จะแน่นมาก แล้วก็ผู้มารับบริการเนี่ยก็จะหนาแน่นนะคะงั้นเวลาโอกาสในการติดเชื้อก็จะสูง คัดกรองแล้วก็มีโอกาสที่จะพลาดนะคะ ตอนนั้นก็เสี่ยงมีความเสี่ยงทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการ ถามว่ากลัวไหม ทุกคนกลัวนะคะ กลัวในการติด แต่ในหน้าที่เราก็ต้องให้ความดูแลนะคะ
ทางโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เป็นโรงพยาบาลที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด และในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
พื้นที่ก็แออัดนะคะ คนมาใช้บริการก็เยอะล้นมากจนบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ
ทางโรงพยาบาลจึงปรับปรุงอาคารสองให้เป็นอาคารผู้ป่วยนอกแบบ New Normal
ดิฉันขอเชิญชวนให้ท่านบริจาคให้กับโครงการ OPD New Normal เพื่ออำนวยความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์
คนที่มาใช้บริการก็ดี ทีมแพทย์และพยาบาลก็ดีจะได้ปลอดภัย มีระยะห่างกันดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้